ไหนอะแล้วลูกเราอยู่ไหนนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเป็นคาวบอยผู้โดดเดี่ยวใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่ในเมืองคาวบอยคนเดียวเหมือนเดิมคอยดูนะผมเข้าไปเล่นนะ ลูกอยู่ไหนอะลูกหายไปไหน
เออสวัสดีครับคุณชายหาด
เชดโด
สวัสดีครับคุณชายหาด
อันนี้มันไอถุงขี้ไม่ต้องมาทำเสียงเลยรู้อยู่แล้ว
โอ้ โอ้ป๋าดูแอคอยู่เนี่ย ป๊าป๋าคนไหนน้อง
เชดโด เชดโดเดี๋ยวกันนะมันต้องดูให้ทั่วก่อน ใส่เสื้อปิดรอยสักเข้าไปอีกอืม อืม อืม
ป๊าจำลูกไม่ได้ แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
จำได้จำได้ต้องดูหน้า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 จำได้
อ่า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 
ฮึ
อืม
ฮึ หน้าก็เหมือนกันเข้าไปอีกฮึ
<laughs> จำไม่ได้ <laughs> เอา
โดมันต่างที่สีผิวแต่ขอนึกก่อนนะว่าโรลินสีผิวไหน
ป๊าสีผิวมันก็เหมือนกันป้า
ไม่เหมือนเหมือนหรอไม่เหมือนนี่ไงมีคนหนึ่งสีเข้มกว่าดูดีๆดิ
ไหน
มีคนหนึ่งสีเข้มกว่าคนขวาสีเข้มกว่า
ไม่ป๊าป๊ามันเหมือนกัน
คนขวาสีเข้มกว่าชัวร์
เข้มยังไงดูเท่ากัน
งั้นป๊าป๊าจะลงไปที่ คนซ้ายคือโรลีนเพราะว่าคนป๊าป๊าจำได้ว่าโรลีนสีผิวขาว
อ่าโอเค โอเค ไหนพูดสิรอรีน
สวัสดีครับ
เอาเชียร์ผิดเลย
โอ้ป๊าจำลูกตัวเองไม่ได้อ่ะ
พี่พ่อ
พี่หาจำลูกไม่ได้แล้วน่ะ
เออเสียใจว่ะเสียใจ
จำได้แต่แค่จำสีผิวไม่ได้แค่นั้นเอง
ดูดีเป็นพี่พี่น้อยใจ
พี่พ่อจะตีไปตอนไหน
โอ้ยว่าจำไม่
เลย
ส้มตำหรือเปล่าครับ
ได้ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วโรลีนมาทำอะไรมา
สามสิบ
ครับกระเป๋า
อุ้ยใครอะพี่ออสเหรอ
ปลอมตัวทำไมเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
แมนไอออซี
เสียงพี่ออสซี่จังเลย
กระเป๋าอะไรเอ่ย
ยังก็พอ
กระเป๋าเหรอ
หนูหนูแบบว่า
สองหกเก้า
หนูอยากสิหูว่าอีพอสิจำหนูได้บ่น่ะ
หืม จำได้แหละว่ามันเป็นสีผิวสักคนนึงแต่จำสีผิวไม่ได้นะสีผิว
กระเป๋าอะไรคะ โอ้
ไหนบ่ต้องมาเว้าจำได้
โอ้
พี่ออฟซี่กระเป๋าสี่สามหกครับ
หยัง
โอ้โห
มันเหมือนขนาดนี้มันตอบถูกก็แย่แล้วลูก
ให้ฟรี กระเป๋าอะไรนะ
ไม่เหมือนตรง
สี่สามหกครับ
บ่
เท่าไหร่นะ
จมูกเห็นไหมดูตรงจมูก
คือ
ทั้งหมด
กับตรงตา
อ่าร้อยห้าสิบ
ปากก็บ่คือสีตาก็
ใช
ไม่ใช่ดิ
คนละ
่
พันห้าร้อยห้าสิบ
สี
จริงเหรอ
ใช
แม่น
แล้วตา
่
สี่สามหกเหรอ
โรลีนสีอะไร สี
ใช่ครับ
ของหนูตาสี
ก็ใส่แว่นมาอย่างนี้มันจะไปเห็นได้ยังไงล่ะ
เบิ่ง
มันเห็น
มันเห็นแล้วปะดูดีๆดี
อ๋อเหรอ
พี่จำหนูไม่ได้
ครับ
นะดูดู
จำได้เนี่ยให้มาผิดด้วยโอเค
โอเคโอเคโอเคจำได้จำ
พี่เลี้ยง
เอาเท่า
ได้จำได้
แล้วกันนะ
เดี๋ยวแล้วของ
ไหร่นะ
มัน
หนู
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วของ
ลดหน่อยได้ไหม
อ่าเราเราเราพี่ให้แล้วกันโอเค
หนูไม่มีตังค์
คือ
ไหม
ใครเดี๋ยวจำได้วะ
พ่อแล้วข้าว หนูอ่ะ
พี่ไม่มีติดตัวมานะสิ
โอเค
ขาไปไปแล้ว
หืม
ขอบคุณฮะ
ป๊าเรียกอะไรป๊า
เชดโชบัต อ่าเลขสี่สองเก้า
งานป๊าป๊าสวยไหมป๊าป๊า
ฮะ
สวยไหมบัตรอะ
สวยสวยสวยเห็นแล้วล่ะเราเป็นคนออกแบบนี่ใช่ไหม
คนทำนี่ ผมถามด้วยใช่
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราเสียเงินมาปะเนี่ย
ป๊าเข้าซอยไป เขาลดราคา
ของฟรีน่ะ
โอเค ยอดเยี่ยม ทำดี ทำดีลูกทำดี
ไม่แต่จะให้ต่อหน้าคนเยอะแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเราเป็นพ่อลูกกันกลัวอะไรล่ะ
เอาลูก เออเราเป็นพ่อลูกกัน
โอเคโอเคโอเค หนูภูมิใจตัวเลยแต่หนูต้องไปเอาบัตรแก๊งปะเราเราควรไปเอาบัตรแก๊งกันดีกว่า
ป๊าจะไปแล้วเหรอ
ไปเดไปเดไปเด
ป๊าป๊าจะไปไหนต่อ
ป๊าก็เดี๋ยวอีกสักพักป๊าก็อาจจะต้องไปทำธุระนอกโลกอ่ะก็เลยไม่รู้จะเมื่อไหร่ก็เลยทำนู่นทำนี่แบบ
ยกมัวนะป๊าป๊า
อ่า เดี๋ยวเจอกันที่ AirDrop ทีหนึ่ง
ได้เลยถ้าหนูอยู่นะ
ครับ พี่ข้าว
อ่า
ฮะ
ป๊าป๊าบอกหนูว่าอะไรรู้ไหมต่อยโดนป๊าป๊าเข้าสามจานอะทีละด้วยนะ
ป่ะ จริงจริงอะป๊าบอกเหมือนกัน
ใช่แค่นั้นแหละป๊าป๊าไม่ห้ามต่อยนะ
เครียดเลยแล้ววันนั้นแล้ววันนั้นเผลอต่อยพลาดไปโดนด้วยเสียสามพัน
ไม่ทำป๊าป๊าเราใครจะทำป๊าป๊าได้ลงคอ
รับได้ที่ไหน
ไม่เชื่อหรอกถึงเวลาจริงก็ไม่เห็นยั้งสักคนอ่ะ
โอ้โหถึงเวลาจริงพวกลุงแหละไม่เคยยั้งหนูสักคน
แมนแมนแมน พวกหนูนะแค่มัดเปล่าแต่พวกหนูแต่ทั้งไม้ทั้งมีดทั้งขวานฟาดถูโลกหัวหลาน
<laughs>
ที่พวกเมื่อก่อนใจก็ผู้ซื้อถือปากฉลามแทงหลังรถไปแต่ไหน
ถึกถึกตักฉลามแทง
แมนเอาไปเอาบัตรกันดีกว่าปะบ๊ายบายป๊าป๊า
จะไปก่อนนะป๊าป๊า ป๊าจุ๊บหน่อยได้ไหม
จุ๊บ
จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่ว
อืมป๊าป๊ายังไม่ร้องเพลงให้หนูฟังเลยนะ
อ่า จริง
เพลงอะไรอ่ะ
ขอเพลงหนึ่งป๊าป๊าขอเพลงหนึ่งที่ให้หนูสองคนสั้นๆก็ได้
เพลงเออใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
นะป๊าป๊าสั้นๆป๊าป๊า
นะ ป๊าป๊านะ
แอครอแล้วป๊าป๊า
ต้องแอครอด้วยเหรอ
แต่กระโปรงหนูขาด
นี่ไง
เออจริงๆก็ติดเพลงโรลีนไว้เพลงหนึ่งเหมือนกันอะ
สอง
เอ้ยเอาเพลงเดียวก่อนนะ
เร็วเพลงที่ให้พวกหนู
เอาพี่เดียวก็ได้อะ แมนแมนแมน
เดี๋ยวนะตั้ง ตั้งสายก่อน
แล้วหม่าม้าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยไปไม่เจอเลยมามาเนี่ย
อืม แบบเอามามาหรือยัง
ไม่รู้อ่ะ
ลองโทรหามาก่อนมาอยู่ไหม
เออลองสิ
เจ็ดทุกอย่างน่ารักมาม่า
เอ ย เอามามามานี่ด่วนครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาริว
มาม่าอยู่ไหน
ต้องทดสอบพี่ปังไงคน
ๆป๊าน่าจะจำ
เราไปที่โพหมูกันมาม่าเพิ่งโพใช่ไหมใกล้เสร็จหรือยัง
ป๊าจำได้ไหม ไม่บอก
เราจะไปแพ็คต่อแล้วใช่ไหมโอเคเจอกันที่แพ็คครับ
มานี่แวะมานี่ก่อน ให้แวะมานี่แป๊บหนึ่งก็ได้
เฮ้ยเราไปรถเร็วเราไปเร็วกว่ามารถโล
ไปป๊าป๊า
ป้าบอกป้ามากับพวกหนูป้าเก็บรถยัง
หนูมาส่ง
ป้าป้า
ป๊า
อ่าล่าสุดพ่อกูตั้งสายกีตาร์อยู่แหละ <laughs> หนูไปเอารถมาแบบ
ฮัลโหล
อะไรเนี่ย
ป๊าป๊าวิ่งมาป๊าป๊า
ไปแล้วงั้นน่ะเจอกันวันหลังงั้นน่ะ
ไม่ได้ป๊าป๊าวันครอบครัวป๊าป๊าหนูขอนิดเดียว
แบบป้าจะไปแล้วด
ป๊าขึ้นรถเร็ว
ี
เร็วป้า กิจกรรมครอบครัว
เดี๋ยวเราป้าเก็บรถไปยังวะเนี่ย โอเค
ป้าเก็บเรียง
ป้ายิ่งขี้หลงขี้ลืมอยู่เลย
เออค่าเผาพันห้าเอลอุ้ย
สวย
เรามาถูกเลยนะ
โทษค่ะ
อื ม
โทษนะครับโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ
อ๋อพี่ชายหาดโทษนะครับ
ดีไม่เป็นไรครับ
อืมหนูขอค่านอนโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคิ้วหนูแตกเลยเนี่ยหนูต้องไปเล่นแอร์ตอบน
พี่ชายหาดขอโทษนะคะ
เอาอะไรเอา
ะ
โอ้คุณน้องกิฟต์สำหรับ
อะไรเอาอะไร
เอ่อซับกิฟต์ให้กับคุณโทบิชิบะนะครับคนถอดสมองของเราด้วยนะฮะ
ขอค่านอนโรงพยาบาลหน่อยได้หรือเปล่ากระเป๋าห้าหนึ่งศูนย์ครับ
กระเป๋าอะไรคะ
ห้าหนึ่งศูนย์ครับ
แต่เดี๋ยวไม่ต้องหนูให้เอง
อ่าอ่าอ่า
ลูกอย่าไปไถ่นักข่าวเขาสิ
พี่หาดแซวลูกสาวผมเหรอพี่หาด
อ๋อขอบคุณค่ะอุ้ย
ฮะ ไม่ได้
พี่หาด
พี่
แซว
แซวลูกสาวผมเหรอ
หาให้เยอะจังขอบคุณครับ
เลยแซวตอนไหนแล้ว
<laughs> อะไรกิ้งกือทะเลกิ้งก่าทะเลอะไรนะ
พี่ชายหาดสวัสดีคะ
ดีครับ
ได้เหรอป๊าป๊าไปไปแซวพี่เขาเหรอ
นักข่าวชื่ออะไรเนี่ย
อ่าลุงสมหมายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลุงสวัสดีลุงโทษทีนะลูกผมลูกผมมันขี้ไถอย่างเงี้ยแหละ
อันนี้แดดดี้หนูเอง
ชิ
ผมสอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วๆฮะปกติฮะลูกผมก็ไถฮะ
ผมสอนผมสอนมาเองแหละโทษที
โอ้โหยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับขอบคุณฮะ ยาฮูได้ค่าข้าวแล้ววันเนี้ย
น้องกิฟเป็นผู้หญิงนะฮะไม่ใช่ผู้ชายนะฮะคุณโทบีฮะ กิฟวาดรูปน่ารักมากด้วยนะครับเข้าไปดูรูป artwork จากน้องกิฟได้ในช่องชายหาดเอ่อในเพจชายหาดภาษาไทย channel ภาษาอังกฤษทาง Facebook นะครับ
มาม้าเอ้ยไม่ใช่ป๊าป๊า
ว่าไงลูก
ป๊าว่ามาม้าจะจำหนูได้ไหม
อะไรนะ
ป๊าว่าม้าจะจำหนูได้ไหม
จำไม่ได้ได้ แต่น่าจะเดาอาจจะเดาถูกมันห้าสิบห้าสิบอะลูก
อืม ไหนที่แพ็คอยู่ตรงไหนวะ เอาตัวนู้นโอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยป๊าดูรถหนูดิหนูหงุดหงิดมากเลยเนี่ย
ก็ถ้าไปให้ใครเขาจูนมาละโทษใครล่ะ
<laughs> สีหายแล้วดิ ไหนวะ เมื่อวานที่ที่รับปากมาก่อนโอเค
อะไรนะ
ทำไมผมฟังคำโฆษณาของคุณแทนแล้วมันเหมือนพวก
อะไรมามาอยู่นู่น
โรคจิตชวนเข้าลัทธิยังไงก็ไม่รู้อะ อย่าไปชวนเขาเข้าลัทธิอย่างนั้นดิ
อันยองอาเซียอาม่า
เหมือนแบบขายตรงไงก็ไม่รู้อะ
แล้วอีกคนหนึ่งใครอ่ะเหมือนโรลินเลย
อ้าว
ฝาแฝดน่ะขนมปัง ทายให้ถูกสิคนไหน
ฝาแฝดใคร
คนไหนลูกคนไหนลูก
คนไหนลูกโอ้โหเหมือนเดะเลยอ่ะ เหมือนแบบ ไม่มีอะไรกัน โอ้โห
มีแว่นกั้นนะมามี
เออใช่
เดาสิห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรมามีรีบเดาเร็ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ โหเหมือนเดะเลยนาฬิกาก็เหมือน
เออว่าจริง
เออสร้อยก็เหมือนตรงเนี้ยมีสร้อยไหมน่ะ ใส่ก็เหมือนกันเดะเลยเหมือนจริง
ใบใบมีบางอย่างบนหน้าไม่เหมือนกันอยู่สองอย่าง
อ่ะเร็วมามีทายให้ถูกทายมาคนหนึ่ง
มันอย่างบนหน้าไม่เหมือนกันนะก่อนค่ะหนึ่งขอสู้ ไปกอดสาวไหน
เลย
ไปกอดสาวหน้าโรงพยาบาลมาเหรอ
มาก็ไม่รู้
ฮะ
มีคนบอกว่าป๊าป๊าไปกอดสาวหน้าโรงพยาบาล
พี่กอดกอดใคร
พี่ชายหาด กอดอะไรจะขอบส่งรูปมาให้กอดเลย
อ๋อซูบี้เปล่าซูบี้พี่เจอซูบี้ที่โรงพยาบาลตั้งแต่กลางวันแล้วนะ
อืมอืมอ้างซูบี้
จริง
อ้าวไปถามซูบี้เลยใช่แน่นอน
คนคนซ้าย คนซ้าย
คนไหนนะมัน
คนซ้ายแต่ว่าโอเค คนไหน
คนนี้เหรอ
คนนี้อ่ะ
อ๋อคนนี้โอเคไหนพูดชี้โรลีน
สวัสดีครับ
อ้าว ผิดหมด
ไอไม่ถูกสักคนเลย
ก็มันเหมือนเกินอ่ะ
มันไม่เหมือนพี่ปัง
ไม่เหมือน หนูจมูกแดง
โรลีน
โอเคไม่ไม่เหมือนกันแค่จมูกเนี่ยนะ
จมูกแดงแล้วก็ตาคนละสีแล้วก็
จมูกกับตา
ปังก็กำลังมองอยู่ว่าเออปังเห็นแล้วว่าตาคนละ
ปากด้วย
แกนเนอร์ปุ้ยนี่กันพิมพ์ว่าอุ้ย
สีแต่ปังไม่ค่อยมีไม่เคยสังเกตเลยว่าหนูตาสีอะไรเพราะหนูก็เล่นใส่แว่นกันตลอด
ไม่มีใครทายน้องถูกเลยอ่ะมีป๊าป๊าก็ทายไม่ถูก
อืม
อ่ะเร็วป๊าป๊า
จริง อืม เออบอกป้า
อะไรอ่ะ
ยังให้ยังไงหืมไป
เพลง
ร้องเพลง
กอดสาวไหนเอาดีๆไปโทษไปอ้างซูบี้ที่จะหา
เพลงเพลง
เอาโทรหาซูบี้เลยจริงๆวันนี้เจอซูบี้หน้าโรงพยาบาลคนเดียวอ่ะ
เนี่ยป๊าป๊าไปกอดสาวทำโทษร้อง
เร็วเร็วเร็วอ่ะป๊า
เออ
เพลงให้พวกหนูฟังเลย
<laughs> ทำโทษอะไรลองได้อยู่แล้วไม่ต้องทำโทษก็ได้
เอาเร็วเร็ว
ทำโทษจากเพลงหนึ่งไปสองเพลง ก่อนมามาด้วย
อืม
กอดคนอื่น
อืมไม่ต้องมากอด
ทำ
กอดได้นะ
ทำโทษไงทำโทษก่อนมามาด้วย
อืมไม่ต้องมากอด
นั่น
<laughs>
งอนเลย
ป๊าป๊าไปกอดใครก็ไม่รู
นั่น จ้ริง
ก็บอกว่าซูบี้ไง
ป๊าป๊าซื้อแหวนมางองมามาเลย
อะไรนะ
ซื้อแหวนมางอมามาเลย
อืม ทำอะไรเนี่ยฟังทำอะไรเนี่ย ทำหมูเหรอ่ะ
ซักผ้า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 ซัก
ขอบคุณมาก
อุ้ย ป๊าป๊า
อุ๊ย
ไปร้องเพลงง้อเลย
ลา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 ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา